เคล็ดลับไหนที่จะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ และปรับปรุงการดูดซึมสารอาหารสำหรับผู้ป่วย ใหม่ นี่เป็นครั้งแรกที่นักวิจัยประสบความสำเร็จในการวิจัย และเปิดตัวผลิตภัณฑ์นมถั่ว Amesure สำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน ที่มีส่วนประกอบออกฤทธิ์ Enzogenol ซึ่งได้รับการพิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่า สามารถป้องกันระดับน้ำตาลในเลือดสูงได้ หลังจากดื่มนมจะช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือดให้คงที่ และป้องกันภาวะแทรกซ้อนจากโรคเบาหวานได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ นมถั่ว Amesure ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารวีแกนที่มีโปรตีนจากธัญพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผสมผสานกับสารอาหารที่จำเป็น ยี่สิบห้า ชนิด เพื่อเสริมการขาดสารอาหารสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน เนื่องจากการงดเว้นอาหารมากเกินไป ซึ่งจะช่วยให้ผู้ป่วยค่ะ มีสุขภาพที่ดีขึ้น สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และเพื่อรู้จักกับผลิตภัณฑ์นมถั่วมากยิ่งขึ้น อย่าพลาดที่จะรับฟังข้อมูลต่อจากนี้กันค่ะ
ตอนนี้ฉันไม่ต้องทานยาเพื่อลดความดันอีกแล้ว โอ้โห อัศจรรย์มากๆค่ะ อาการที่เคยชาตามแขน ก็หายเงียบเลย ทุกวันนี้เดินไปเดินมา ก็ยังสบาย
เราเนี่ยมันก็หายไปกลางคืนเนี่ยก็หลับสบายมากเลยค่ะ
อยู่
หลับลึกแล้วก็เช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยตื่นขึ้นมาเนี่ยร่างกายของเรามันได้ผ่อนคลายมันสบายตัวมากเลยค่ะ
กับวันที่มีโปรโมชั่น <laughs> ดังนั้นนะคะ ราคาจึงสมเหตุสมผลมาก แม้ว่าจะแพงกว่าฉันก็ยังซื้อค่ะอยู่ดีอะอะไรประหยัดได้แต่ว่าสำหรับสุขภาพของเราเนี่ยจะจัดเต็มที่เลยค่ะ อีกอย่างค่ะตอนนี้ดิฉันได้ทานยาเคมีเนี่ยลดลงจึงจะดีต่อสุขภาพค่ะ เป็นเรื่องที่น่าดีใจมากเลยนะคะ เมื่อสุขภาพดีขึ้น ระดับน้ำตาลในเลือดคงที่ร่างกายแข็งแรง สุขภาพแข็งแรง มีความสุขสบายอยู่ตลอด เวลาเรามีความสุขเนี่ยลูกๆหลานๆก็มีความสุขไปด้วยค่ะ ไม่ต้องมากลัวภาวะแทรกซ้อน
Amesure Diabest เป็นผลิตภัณฑ์นมเบาหวานแรกในประเทศไทย ที่มีโปรตีนจากพืช หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และสารอาหารมากมายสำหรับผู้ป่วยโรคเบาหวาน คุณสมบัติพิเศษของ Amesure Diabest คือเป็นผลิตภัณฑ์เดียว ในตลาดที่ประสบความสำเร็จในการใช้สารออกฤทธิ์ Enzogenol ซึ่งเป็นสารออกฤทธิ์ที่ได้พิสูจน์ทางการแพทย์แล้วว่าสามารถกำจัดน้ำตาลในเลือดกระตุ้นการหลั่งอินซูลิน เพื่อช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดสารออกฤทธิ์นี้ได้รับการยอมรับว่าปลอดภัยต่อการใช้งานตามมาตรฐาน
ต้องขอขอบคุณนมธัญพืชสำหรับโรคเบาหวาน Amesure Diabest มากค่ะ ตั้งแต่ที่ดื่ม Amesure Diabest ระดับน้ำตาลในเลือดของฉันก็อยู่คงที่ร่างกายแข็งแรง ตัวเองก็รู้สึกสดชื่นมากค่ะ ใครที่กำลังเป็นโรคเบาหวานเหมือนฉัน ก็ต้องแนะนำให้ใช้ Amesure Diabest เลยนะคะ คุณภาพดี ราคาก็จับต้องได้ค่ะ
ค่ะ อายุปูนนี้แล้วเนี่ยแค่ได้นอนหลับพักผ่อนอย่างสบายก็พอใจแล้วล่ะค่ะ ถึงวันนี้นะจะรู้สึกว่าพอใจอย่างมากกับสุขภาพตัวเองแล้วเนี่ยค่ะ อีกอย่างนะที่ฉันชอบก็คือว่าซื้อ Amesure ตรงกับวันที่มีโปรโมชั่น ดังนั้น
ดังนั้นเนี่ยฉันขอขอแนะนำเลยนะว่าให้ใครต่อใครก็ตามที่มีปัญหาโรคเบาหวานเหมือนกับฉันเนี่ยให้รีบรักษาแล้วก็รีบใช้นนธัญพืช Amesure Diabest ตัวนี้นะคะอย่างรวดเร็วต่อต่อเนื่องเลยค่ะ การรักษาระดับน้ำตาลในเลือดเนี่ยมันทำให้คงที่ยุติสภาวะอันไม่พึงประสงค์ของโรคและหลีกเลี่ยงสภาวะแทรกซ้อนที่เป็นอันตรายต่อร่างกายของเราเนี่ยและทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีสุขภาพแข็งแรงและเรากลับมามีความสุขเหมือนฉันที่เป็นอยู่ตอนนี้ไงคะนนธัญพืชเบาหวาน Amesure Diabest ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งอย่างแท้จริงเลยค่ะ Amesure Diabest ตัวนี้เป็นสิ่งที่มหัศจรรย์จริงๆค่ะ